สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับโชคลาภในเดือนธันวานะครับแหมเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะมีโอกาสได้โชคใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับนะ Wheel of Fortune ออกมานะครับแหมบางใครเขาเรียกว่าใครบางคนเนี่ยนะมีโอกาสที่จะได้แบบแหมรางวัลใหญ่นะครับหรือว่าจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะเดือนนี้ถามว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวกรกฎไหมก็ต้องบอกว่า ผมว่าเป็นเดือนที่ดีนะ เพียงแค่ว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยแหมมันยังไงวะนะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับเขาบอกว่าไพ่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันขึ้นมานะเขาพูดถึงอะไรคนที่ คุณรักนะคนที่รักคุณเนี่ยนะมักจะนำโชคลาภมาให้นะครับทั้งในเรื่องของการ ลงมือทำหรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลยนะครับนะบางคนก็เล่นเลขที่เกี่ยวกับแฟนเลขที่เกี่ยวกับคนรักนะครับ ไพ่แปดเหรียญขึ้นมาเนี่ยนะเขาบอกว่าอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะดังนั้น ชาวกรกฎเนี่ยนะอย่าไปซีเรียสนะทำอะไรก็ได้เงินได้ทองนะครับ สำหรับใครที่ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆรีบให้ทำตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็แนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะครับนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับมาดูครึ่งเดือนหลังนะครับแหมเขาบอกว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะก็ไม่ต่างนะครับไม่ต่างสักเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าทำใจให้สบายๆนะคนจะรวยมันช่วยไม่ได้นะเขาบอกว่าอะไรที่เกี่ยวกับขันน้ำมนต์นะอะไรที่เกี่ยวกับน้ำมักนำลาภนำโชคมาให้บางคนส่องขันน้ำมนต์ดูเลขดูนู่นนี่นั่นนะ ได้เงินได้ทองจัดไปนะครับนะสำหรับสายที่เหนื่อยและลงมือทำเนี่ยนะก็ได้เงินได้ทองมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับมีโอกาสที่จะนะได้รับเงินแบบสบายๆด้วยนะครับซื้อลอตเตอรี่ก็แนะนำให้ซื้อกับชายผิวขาวนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก็มีโอกาสนะเฮงหรือรวยด้วยนะครับอ้าวเฮงเฮงรวยๆนะครับชาวกรกฎ